LINE MAN คือเป็นหลักของร้านพี่สั่งบางทีเป็น 10 อย่าง ไปทั่วเลยค่ะ ไปถึงนู่นน่ะพระราม2ก็มีสำโรงก็มีเป็นเมนูที่ไม่ค่อยเหมือนใคร แล้วก็แปลกรสชาติเราก็อร่อยในแอป LINE MAN เนี่ยคนก็จะสั่งเยอะมาก สั่งมาทีก็หลายอย่างเลยอะบางเจ้านี่ 7-8 อย่างยอดขายดีขึ้นมากเลยค่ะ ชื่อร้านบ๋องโภชนาค่ะ ที่ร้านก็จะขายเน้นเนื้อวัวเป็นหลักนะคะ เปิดมา 20 กว่าปีแล้วค่ะแต่เริ่มต้นคือเปิดจากร้านก๋วยเตี๋ยวมาก่อนก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็มาปรับใช้เป็นสูตรของเราเอง ก็ทำมาเรื่อยๆ จนเพิ่มเป็นอาหารตามสั่ง ส่วนมากก็จะเน้นพวกอาหารแปลกๆอะไรเงี้ยที่ลูกค้าอยากทานอะไรเงี้ยก็ตอนแรกคือเพื่อนอะอยากกินเนื้อน่องลายอะแล้วเพื่อนก็มาบอกให้ทำให้กินหน่อย เราก็ทำให้เขาทาน ต่อจากนั้นเราก็ทำมาเรื่อยๆ ก็เลยเป็นเหมือนอาหาร signature ของทางร้านนะคะ ก็เลยได้เป็นเมนูใหม่ ซึ่งที่ไหนก็ไม่มีที่สั่งบ่อยๆเลยนะ สั่งทาง LINE MAN มา ก็ทอดมันปูข้าวผัดเนื้อทอด แล้วก็เนื้อน่องลายเฮียวิน ผัดกะเพราร้านอื่นก็จะไม่มีก็มีร้านที่ร้านบ๋องโภชนาเนี่ยเป็นร้านธรรมดาที่เมนูไม่ธรรมดาค่ะ ตั้งแต่เข้าในแอป LINE MAN ยอดขายก็ดีขึ้นมากเลยค่ะทำให้ลูกค้ารู้จักร้านเรามากขึ้น ลูกค้าก็ตอบรับดีนะเวลาบางทีทำไม่ทันเลยจริงๆ รีบทำให้ LINE MAN ได้ไปส่งลูกค้าให้ไวที่สุด แล้วก็ลูกค้าประจำคือกุญแจสำคัญของร้านเรา ก็ต้องรักษาคุณภาพในการทำงานของเรานะคะ ว่าให้สดให้ใหม่แล้วก็อร่อย ลูกค้าใหม่ ๆ ก็จะได้เยอะขึ้นนะคะ เราก็ไม่ได้เป็นร้านที่ใหญ่โตอะไรเงี้ย ก็รักษามาตรฐานในการทำแต่ละจานให้มันอร่อยถูกใจลูกค้า และของเราก็ต้องสด คือมะนาวอย่างเงี้ยเราก็ใช้มะนาวสด เราไม่ใช้มะนาวซองมะนาวขวด เราก็จะทำรสชาติให้ถูกใจลูกค้ามากที่สุด เพื่อที่ให้ได้คุณภาพที่เราต้องการ ร้านไหนที่ยังไม่เคยเข้า LINE MAN ก็ลองมาเข้าดูนะคะ ยอดขายดีขึ้นมา ได้มีช่องทางการจำหน่ายที่เพิ่มมากขึ้น